สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูก็จะมาสอนในบทที่ 3 นะคะ เรื่องการเตรียมความพร้อมในการให้เหตุผลนะคะสำหรับหัวข้อแรกนะคะที่เราจะเริ่มเรียนค่ะ ก็คือหัวข้อที่ 3.1 นะคะ ข้อความคาดการณ์ค่ะ นักเรียนเคยสังเกตหรือไม่ว่าการเรียนรู้ของมนุษย์มักจะเริ่มจากการพบเห็นเหตุการณ์ หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆกัน แล้วตั้งข้อสรุปเกี่ยวกับเหตุการณ์หรือสถานการณ์นั้นเป็นความรู้ใหม่ และถ้าสามารถแสดงได้ว่าข้อสรุปที่ได้เป็นจริง ก็จะใช้สำหรับอ้างอิงได้ต่อไปนะคะด้านล่างนะคะครูจะมีสถานการณ์ทั้งหมด 4 สถานการณ์ให้นักเรียนลองพิจารณาดูนะคะ สถานการณ์ที่ 1 ค่ะ โรงเรียนก้าวหน้าวิทยาเป็นโรงเรียนประจำตำบลแห่งหนึ่งที่ทำการเกษตรเพื่อโครงการอาหารกลางวัน นนท์เป็นนักเรียนของโรงเรียนนี้ เขาสังเกตเห็นว่าทุกวันศุกร์ที่ผ่านมา 5 สัปดาห์ เขาได้รับประทานแกงส้มมะละกอและไข่เจียวเป็นอาหารกลางวัน เขาจึงสรุปว่าทุกๆวันศุกร์เขาจะรับประทานแกงส้มมะละกอและไข่เจียวเป็นอาหารกลางวัน นี่คือสถานการณ์แรกนะคะ ต่อไปค่ะ สถานการณ์ที่ 2 นะคะ มุกดาสังเกตเห็นว่าในช่วงโรงเรียนเปิดเทอม ครูสจีเพื่อนบ้านที่อยู่ท้ายซอย จะขับรถผ่านบ้านมุกดาไปโรงเรียนทุกเช้าประมาณ 7 นาฬิกา แต่วันนี้สายแล้วมุกดายังไม่เห็นครูสจี จึงสรุปว่าวันนี้เป็นวันที่โรงเรียนหยุด ต่อไปนะคะ สถานการณ์ที่ 3 ค่ะ นาทีสังเกตเห็นจำนวนที่เรียงลำดับดังนี้ค่ะ 2 3 5 8 12 และเห็นแบบรูปของความสัมพันธ์ดังแผนภาพนี้ค่ะ ก็คือถ้าเอา 2 บวก 1 ก็จะได้เป็น 3 เอา 3 บวก 2 ก็ได้เป็น 5 นะคะ เอา 5 บวก 3 ก็ได้เป็น 8 เอา 8 บวก 4 ค่ะ ก็ได้เป็น 12 ค่ะ นาทีจึงสรุปว่าจำนวนที่ 8 คือ 30 ค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ที่ 4 ค่ะ สุดาต้องการสร้างสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดต่างๆ ที่มีความยาวรอบรูปเท่ากับ 16 เซนติเมตร และความยาวของแต่ละด้านเป็นจำนวนเต็ม สุดาคำนวณหาพื้นที่พร้อมบันทึกข้อมูลลงในตารางดังนี้ค่ะ ก็ถ้ารูปกว้าง 1 เซนติเมตรนะคะ จะยาว 7 นะคะ พื้นที่ที่ได้ก็คือ 7 ถ้ากว้าง 2 ยาว 6 พื้นที่ที่ได้ก็จะได้เป็น 12 นะคะ กว้าง 3 ยาว 5 พื้นที่ที่ได้ก็จะเป็น 15 นะคะ กว้าง 4 ยาว 4 ค่ะ พื้นที่ที่ได้ก็จะเป็น 16 นะคะ หลังจากสุดาลองคำนวณหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก สุดาสังเกตเห็นว่าเมื่อให้ความกว้างเพิ่มขึ้น พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมก็จะเพิ่มขึ้นด้วย จึงสรุปว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ได้จะเพิ่มขึ้นเมื่อความกว้างเพิ่มขึ้น ตัวอย่างสถานการณ์ทั้ง 4 ข้างต้นนะคะ แสดงถึงกระบวนการที่ใช้การสังเกตหรือการทดลองหลาย ๆ ครั้ง แล้วรวบรวมข้อมูลเพื่อหาแบบรูปที่จะนำไปสู่ข้อสรุป ซึ่งเชื่อว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุด แต่ยังไม่ได้พิสูจน์ว่าเป็นจริง เรียกข้อสรุปนั้นว่าข้อความคาดการณ์นะคะ และถ้านักเรียนต้องการยืนยันว่าข้อความคาดการณ์นั้นเป็นจริง ก็จะต้องสืบเสาะหาข้อมูลมาสนับสนุนให้มากพอ หรือแสดงเหตุผลที่ยอมรับให้ได้ค่ะว่าข้อความคาดการณ์นั้นเป็นจริงนะคะ ในกรอบสีเขียวด้านล่างนะคะ เราจะพูดถึงข้อความคาดการณ์นะคะ เป็นการเรียงลำดับขั้นตอนการได้ข้อสรุปของข้อความคาดการณ์นะคะ เริ่มต้นค่ะขั้นที่ 1 ค่ะ เราจะต้องมีการสังเกตนะคะ ต่อไปค่ะขั้นที่ 2 นะคะ รวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ขั้นที่ 3 ค่ะ ก็จะต้องหาความสัมพันธ์หรือแบบรูปของข้อมูลนะคะ แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะคะ ขั้นที่ 4 ค่ะ หาข้อสรุปหรือข้อความคาดการณ์ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาลองพิจารณาตัวอย่างนะคะ การตรวจสอบข้อความคาดการณ์ทั้ง 4 ที่เราได้กล่าวถึงไปนะคะ สถานการณ์แรกค่ะที่กล่าวไว้ว่านนท์เนี่ยค่ะ เขาได้รับประทานแกงส้มมะละกอและไข่เจียวทุกๆวันศุกร์เลยค่ะ เขาจึงสรุปว่าทุกวันศุกร์ค่ะ เขาจะต้องรับประทานแกงส้มมะละกอและไข่เจียวเป็นอาหารกลางวันนะคะ ถ้านนท์ต้องการทราบว่าข้อความคาดการณ์ของนนท์เนี่ยเป็นจริงหรือไม่นะคะ นนท์ก็จะต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับรายการอาหารกลางวันของโรงเรียนเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งอาจจะใช้การสอบถามนะคะ จากแม่ครัวหรือครูก็ได้ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ที่ 2 ค่ะ ที่พูดถึงเรื่องมุกดานะคะ สังเกตว่าครูสจีเนี่ยค่ะ ขับรถผ่านหน้าบ้านทุกเช้าเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ครูสจีไม่ได้ขับรถผ่านหน้าบ้านนะคะ แล้วเขาก็เลยได้ข้อความคาดการณ์หรือข้อสรุปของเขาค่ะว่าวันนี้เป็นวันที่โรงเรียนหยุดนะคะ ถ้ามุกดาต้องการทราบว่าข้อความคาดการณ์เนี้ยค่ะเป็นจริงหรือไม่นะคะ เราจะใช้วิธีการสอบถามโดยตรงจากเจ้าของข้อมูลค่ะ ก็คืออาจจะต้องสอบถามจากครูสจีโดยตรงนะคะ ถ้าอยากรู้ความจริงเลยนะคะ ต่อไปสถานการณ์ที่ 3 ค่ะ นาทีค่ะที่สามารถ หาแบบรูปได้นะคะ ที่มีแพทเทิร์นแบบฟอร์มรูปมาคือ 2 3 5 8 12 นะคะ แล้วนาทีค่ะเขาสรุปว่าจำนวนที่ 8 คือ 30 นะคะ วิธีการพิสูจน์นะคะ อันนี้เราสามารถใช้จากแบบรูปที่เขาสังเกตได้ค่ะ ก็คือเราจะหาต่อไปว่าจำนวนที่ 8 คือเท่าไหร่กันแน่นะคะ ในที่นี้ค่ะจำนวนที่ 6 นะคะ เมื่อกี้เราได้ 12 แล้ว แล้วก็ 12 บวก 5 ต่อนะคะ ก็จะได้เป็น 17 จำนวนที่ 7 ค่ะ ก็คือเอา 17 บวก 6 ค่ะ ก็จะได้ 23 จำนวนที่ 8 ค่ะ คือเอา 23 บวก 7 ค่ะ ก็จะได้ 30 ซึ่งเป็นไปตามที่นาทีสรุปไว้นะคะ อันนี้ก็จะถือว่าข้อความคาดการณ์เป็นจริงนะคะ ต่อไปสถานการณ์ที่ 4 นะคะ ก็คือสุดาต้องการทราบรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากขนาดต่างๆนะคะ ที่มีความยาวรอบรูปเท่ากับ 16 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็สุดาเขาได้สรุปดังนี้นะคะ ก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ได้จะเพิ่มขึ้นเมื่อความกว้างเพิ่มขึ้นนะคะ วิธีการที่สุดาจะตรวจสอบนะคะ ก็สุดาสามารถหาข้อมูลนะคะ ก็คือเพิ่มความกว้างแล้วก็ลดความยาวดู แล้วลองหาพื้นที่ให้ครบทุกกรณีที่เป็นไปได้นะคะ ซึ่งจะพบว่าเมื่อเพิ่มความกว้างเป็น 5 เซนค่ะ จะได้ความยาวลดลงเป็น 3 เซนติเมตร พื้นที่จะลดลงเป็น 15 เซนตารางเซนติเมตรนะคะ ดังนั้นข้อความคาดการณ์นี้ค่ะของสุดาจึงไม่เป็นจริงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะหน้าที่ 3 ค่ะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ กุ้งทราบว่าจำนวนคู่คือจำนวนที่หารด้วย 2 ลงตัว ซึ่งได้แก่ลบ6ลบ4ลบ2 0 2 4 6 8 ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกุ้งนำจำนวนคู่มาลองเขียนในรูปการคูณของ 2 กับจำนวนเต็มค่ะ ได้ผลดังตารางนะคะ ก็จะเห็นว่าลบ6ค่ะ เกิดจาก2คูณลบ3ลบ4ค่ะ เกิดจาก2คูณลบ2ลบ2ค่ะ เกิดจาก2คูณลบ1นะคะ0เกิดจาก2คูณ0ค่ะ2เกิดจาก2คูณ1นะคะ4เกิดจาก2คูณ2ค่ะ แล้วก็6ค่ะ เกิดจาก2คูณ3นะคะคำถามค่ะ ข้อ 1 ค่ะ นักเรียนคิดว่าจำนวนคู่แต่ละจำนวนสามารถเขียนให้อยู่ในรูปการคูณของ2กับจำนวนเต็มจำนวน1ได้หรือไม่ นะคะ ถ้าเราสังเกตนะคะจาก ผลดังตารางที่เขาให้มานะคะ จะเห็นว่าทุกตัวเนี่ยค่ะ อยู่ในรูปของการคูณ2กับจำนวนเต็มทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นข้อแรกค่ะจึงตอบว่าได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ ถ้าให้ n แทนจำนวนเต็มจำนวน1จำนวนในรูป 2n เป็นจำนวนคู่หรือไม่ คำตอบคือเป็นค่ะ เพราะถ้าให้นักเรียนแทน n ด้วยจำนวนเต็มจำนวน1นะคะ ไม่ว่าจำนวนใดก็ตามแต่ การที่เราเอา n คูณ2ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เป็นจำนวนคู่เสมอนะคะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนข้อสรุปที่ได้จากข้อ 1 และข้อ 2 เติมในข้อความต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ค่ะจำนวนคู่คือจำนวนที่เขียนได้ในรูปจุดๆๆเมื่อ n แทนจำนวนเต็มจำนวน1ค่ะคำตอบของข้อนี้นะคะก็คือ 2n ค่ะ นะคะ ก็จะได้ว่าจำนวนคู่คือจำนวนที่เขียนได้ในรูป 2n เมื่อ n แทนจำนวนเต็มจำนวน1ค่ะ ต่อไปนะคะตัวอย่างที่2ค่ะให้นักเรียนสังเกตแบบรูปแล้วเติมจำนวนที่คาดว่าเป็นไปได้มากที่สุดลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะอย่างข้อ1ค่ะเราก็จะใช้การสังเกตนะคะซึ่งจากการสังเกตค่ะจะเห็นว่าจำนวนที่คาดการณ์ว่าจะเป็นคำตอบของข้อนี้นะคะลองไล่ดูนะอันนี้คือ1อันนี้คือ1 2 1ตัวนี้ค่ะมาเป็น1 2 3 2 1ส่วนข้อนี้ค่ะจะกลายเป็น1 2 3 4 3 2 1ดังนั้นคำตอบข้อนี้ค่ะน่าจะเป็น1 2 3 4 5ใช่ไหมคะแล้วก็4 3 2 1ค่ะ โอเคนะคะสำหรับข้อนี้ต่อไปลองมาดูข้อ2บ้างค่ะข้อ2นะคะถ้าเราสังเกตนะคะตัวแรกค่ะคูณกันแล้วได้42อันนี้จะได้เป็น4 4 2 2เห็นไหมคะอย่างละ2ตัวอันนี้จะให้เป็น4 3ตัว2 3ตัวอันนี้ก็เป็น4 4ตัว2 4ตัวเพราะฉะนั้นข้อความคาดการณ์นะคะหรือ เราสามารถคาดคะเนคำตอบได้ค่ะว่าข้อนี้น่าจะเป็น4 5ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็2อีก5ตัวค่ะ ต่อไปนะคะข้อ3ค่ะเราก็จะเห็นแบบฟอร์มรูปแบบของที่เขาให้มานะคะถ้าเราสังเกตค่ะอันนี้ก็จะเป็น1 11 21แล้วตัวนี้เป็น41ค่ะเราน่าจะข้ามอะไรไปคะคำตอบตรงนี้ต้องน่าจะเป็น31ใช่ไหมคะส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะเราก็ไล่มาดูเขาจะเป็น9คูณ0บวก1 9คูณ1บวก2 9คูณ2บวก3 9คูณ4ขออภัย9คูณ3บวก4ค่ะดังนั้นตัวด้านล่างค่ะก็น่าจะเป็น9คูณ4แล้วก็บวก5ต่อไปข้อที่4นะคะลองสังเกต ด้านขวาก่อนละกันนะคะจะเห็นว่าเป็น1 11 111นะคะตัวนี้ก็น่าจะเป็น 1111 แบบนี้นะคะมาดูด้านซ้ายบ้างนะคะสังเกตเนาะ1บวก9คูณ0อันนี้2บวก9คูณ1ค่ะ3บวก9คูณ12 4บวก9คูณ123นะคะเพราะฉะนั้นด้านล่างค่ะน่าจะเป็น5บวก9คูณ1234ค่ะ โอเคต่อไปข้อ5นะคะ สำหรับข้อ5ค่ะอันนี้อาจจะซับซ้อนนิดนึงนะคะถ้าเราสังเกตดีๆตอนนี้ถ้าสังเกตค่ะตัวหลังจะลงท้ายด้วย25หมดเลยนะคะน่าจะเกิดจากการเอา5มายกกำลัง2ทั้งหมดเนี่ยแหละค่ะแต่ตัวหน้านะคะจะเกิดจากอะไรนั้นเดี๋ยวครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้นะคะ ลองดูนะคะอย่างเช่นในข้อนี้ค่ะ มันเป็น 5 ยกกำลัง2ใช่ไหมคะอ่ะครูก็ขอแยกเป็นตัวหน้า 5 นี่คือเลข0เนาะครูจะเอา0คูณ1ค่ะ แล้วก็รวมกับ เพื่อให้ได้ตัวหน้านะคะ0คูณ1ก็ได้0ใช่ไหมคะ แล้วก็5คูณ5ค่ะ5คูณ5ก็ได้ 25 2 ตัวหลังนะคะอ่ะข้อนี้บ้าง ข้อนี้ตัวหน้าคือ 1 ใช่ไหมคะ ครูก็จะเอา1คูณ2ค่ะ โอเคปะก็คือเอาตัวหน้าเนี่ยค่ะ คูณตัวถัดไป ในที่นี้ตัวหน้าคือ 1 ครูก็เลยคูณ 2 นะคะอ่ะ1คูณ2ก็จะได้เท่ากับ 2 นั่นเอง แล้วก็ 2 ตัวหลังค่ะ จะเกิดจาก5คูณ5ก็ได้ 25อ่ะลองเช็คซิว่าข้ออื่นได้เหมือนกันไหม อย่างข้อต่อไปนะคะ ตัวหน้าคือ 2 เพราะฉะนั้นครูก็จะเอา2คูณ3ค่ะ ซึ่งได้ 6 ถูกต้อง แล้ว 2 ตัวหลังเกิดจาก5คูณ5เหมือนเดิมก็คือ 25อ่ะเช็คต่อค่ะ อันนี้คือ 3 ใช่ไหม ก็จะเอา3คูณ4ค่ะ ก็จะได้ 12 ค่ะ แล้วก็2ตัวหลังเกิดจาก5คูณ5ได้ 25 ค่ะ โอ้เพราะฉะนั้นค่ะ 45กำลัง2ก็น่าจะเกิดจากตัวหน้าค่ะ เอา4คูณ5ใช่ไหมคะ ต้องได้เป็น 20 ค่ะ แล้วก็เอา5คูณ5กลายเป็น 2 ตัวหลังค่ะ ก็คือ 25 ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบนะคะก็คือ 2025 นั่นเอง สุดท้ายข้อที่ มันไม่มีฝั่งนี้บ้าง อยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไร ยกกำลังสองได้ 5,625 นะคะ เวลาคิดก็คิดย้อนกลับค่ะ 2 ตัวหลังเนี่ยต้องเกิดจาก5คูณ5แน่นอนนะคะ โอเค5คูณ5ได้ 25 อยู่แล้ว แต่ว่าตัวหน้าค่ะ 56 นักเรียนก็ต้องหาว่าเลขอะไรที่ใกล้กันคูณกันได้ 56 นะคะคำตอบคือ7คูณ8ค่ะ โดยปกติเราจะเอาตัวหน้าไปตอบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่ะเราจะได้ว่า 75 ยกกำลังสองค่ะ จะได้ 5,625 ต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ค่ะ จงพิจารณาหาแบบรูปเพื่อแสดงจำนวนรูปสามเหลี่ยมขนาดเท่าๆกัน เรียงกัน และมีจำนวนสามเหลี่ยมดังนี้ค่ะ พร้อมทั้งตอบคำถามนะคะ ข้อ 1 ค่ะ รูปที่ 1 มีสามเหลี่ยมจำนวนกี่รูปคะ ซึ่งดูจากภาพก็ตอบได้เลยนะคะว่า 1 ใช่ไหมคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ รูปที่2เนี่ยค่ะ มีสามเหลี่ยมจำนวนกี่รูปคะ นักเรียนต้องนับ เราจะเอาสามเหลี่ยมที่เท่ากันนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือ 1 2 3 แล้วก็ 4 ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น 4 รูปค่ะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ รูปที่ 3 มีจำนวนสามเหลี่ยมกี่รูปคะ ก็ลองนับดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ค่ะ โอเค ต่อไปนักเรียนลองใช้ข้อความคาดการณ์คาดคะเนได้ไหมคะว่า รูปที่ 4 ค่ะ น่าจะมีสามเหลี่ยมจำนวนกี่รูป ถ้าเราสังเกตข้อ 1 ใช่ไหมคะ ก็เกิดจาก 1 ยกกำลัง2ได้ 1 ข้อที่ 2 ค่ะ เกิดจาก 2 กำลัง2ได้ 4 ข้อที่ 3 ค่ะ เกิดจาก 3 กำลัง2ได้ 9 ข้อนี้ก็น่าจะเกิดจาก 4 กำลัง2ค่ะ เพราะฉะนั้นน่าจะได้ 16 รูปค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ รูปที่ n น่าจะมีสามเหลี่ยมจำนวน n กำลัง2รูปค่ะ สุดท้ายข้อ 6 ค่ะ รูปที่ 10 นะคะ ก็น่าจะมีสามเหลี่ยมจำนวน 100 รูปค่ะ ตัวอย่างที่ 4 จากความรู้ที่ว่าผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมใดๆเป็น 180 องศา จงคาดการณ์ว่าผลบวกของขนาดของมุมภายในของรูปเหลี่ยมแต่ละรูปต่อไปนี้นะคะ เป็นกี่องศา เริ่มจากข้อ 1 นะคะ เขาพูดถึงรูปสี่เหลี่ยมใดๆค่ะ ผลบวกของขนาดของมุมภายในเท่ากับกี่องศานะคะ วิธีการดูนะ ครูอยากให้นักเรียนเอาความรู้ที่เขาให้มาก็ในเรื่องรูปสามเหลี่ยมนะคะ มาประยุกต์ใช้นะคะ ดูนะ อย่างเช่นรูปที่เขาให้มาตอนนี้ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ซึ่งจริงๆรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยเราสามารถแบ่งออกเป็นสามเหลี่ยมได้ทั้งหมด 2 รูปดังนี้นะคะ ไม่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ เราก็สามารถแบ่งสี่เหลี่ยมออกเป็นสามเหลี่ยมได้ 2 รูปนะคะ นี่รูปที่ 1 อันนี้รูปที่ 2เห็นไหมคะ หน้าตาจะเป็นยังไง เราก็แบ่งเป็นสามเหลี่ยมได้ 2 รูปนะคะ ซึ่งมันก็จะมีค่าของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ก็คือ 360 องศาค่ะ ก็เราอาจจะคิดจากสามเหลี่ยมก็ได้ใช่ไหมคะ ซึ่งเรารู้ว่ามันคือ 182 รูปใช่ไหมคะ ก็จะเป็น 360 นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ รูปห้าเหลี่ยมใดๆค่ะ ครูอยากให้นักเรียนลองแบ่งรูปห้าเหลี่ยมเนี้ยค่ะ ออกเป็นสามเหลี่ยมดูนะคะ ว่าได้ทั้งหมดกี่รูป ก็ลองแบ่งดูนะคะว่าได้เหมือนคุณครูไหม รูปนี้บ้าง โอเค แปลว่าเราสามารถแบ่งห้าเหลี่ยมเนี่ยค่ะ ให้เป็นสามเหลี่ยมได้ทั้งหมด 3 รูปค่ะ โอเค เพราะฉะนั้นค่ะ มุมภายในของรูปห้าเหลี่ยมนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 540 ค่ะ ต่อไปนะคะ รูปหกเหลี่ยมบ้าง ครูอยากให้นักเรียนลองแบ่งรูปหกเหลี่ยมนะคะ ออกเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ว่าจะได้ทั้งหมดกี่รูป นี่ 1 รูปนะคะ อันนี้ 2 รูป 3 และ 4 นะคะไม่ว่าจะเป็นหกเหลี่ยม หน้าตาเป็นแบบไหน เราก็แบ่งได้ค่ะ โอเคนะคะ ดังนั้นค่ะผลบวกของมุมภายในนะคะของรูปหกเหลี่ยมค่ะ จึงมีค่าเท่ากับ 720 องศานะคะ แล้วถ้าเป็นรูป n เหลี่ยมอะค่ะนักเรียนคิดว่ามันจะมีผลบวกของมุมภายในเท่ากับกี่องศา จริงๆเราก็ต้องย้อนกลับขึ้นไปดูนะคะ ถึงความสัมพันธ์นะคะว่าทำยังไงให้เราสามารถหาความสัมพันธ์ได้ว่าถ้าเป็น n เหลี่ยมจะมีขนาดมุมภายในเท่าไหร่นะคะ ขอย้อนไปตั้งแต่รูปแรกเลยค่ะ รูปแรกนะคะเราก็ต้องประยุกต์ใช้ว่าจากสี่เหลี่ยมทำยังไงให้กลายเป็น 360 ข้อมูลเรามีสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะครูก็จะได้ความสัมพันธ์ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ครูจะเอาจำนวนเหลี่ยมนะคะ ลบออกไป 2 ค่ะ แล้วค่อยคูณกับ 180 ผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ 360 ถูกไหมคะ เพราะว่าอย่างสี่เหลี่ยมมันคือ สามเหลี่ยม 2 รูป อันนี้ลบกันได้ 2 2คูณ180 ก็จะเป็นขนาดของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยม ใช้ความสัมพันธ์เดียวกันค่ะ ลองใช้รูปนี้บ้าง เมื่อกี้ครูบอกว่าไงนะ เอาจำนวนเหลี่ยมใช่ไหมคะ ซึ่งอันนี้ก็คือ 5 เหลี่ยม ลบออกไป 2 นะคะ แล้วคูณกับ 180 เห็นไหมคะ ซึ่ง5ลบ2ก็จะได้ 3 นะคะ แล้วก็คูณกับ 180 หมายความว่ามีรูปสามเหลี่ยม 3 รูปนะคะ ต่อไปรูปหกเหลี่ยมบ้างใช้ความสัมพันธ์เดิมค่ะ ลองดูนะว่าถ้าเราเอา 6 ค่ะ ลบ 2 นะคะ แล้วคูณกับ 180 เนี่ยค่ะ ได้ไหม6ลบ2ก็จะเหลือ 4 ใช่ไหมคะ 4คูณ180 ก็ได้ 720 มันก็คือสามเหลี่ยม 4 รูปนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าเป็น n เหลี่ยมนะคะ ความสัมพันธ์ของมันก็น่าจะเป็น n ลบ2คูณกับ 180 ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 5 นะคะ จงพิจารณาความสัมพันธ์ของจำนวนเต่าในตารางที่เขาให้มานะคะ แล้วก็ตอบคำถามด้านล่างนะคะ เขาก็จะให้ข้อมูลในตารางมาดังนี้ค่ะ ก็จะมีเต่าตัวผู้ เต่าตัวเมีย เต่าทั้งหมด แล้วก็จำนวนขาเต่าทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นครูอยากให้ทุกคนหาพจน์ทั่วไปก่อนว่าในแต่ละช่องค่ะจะมีพจน์ทั่วไปยังไงบ้างนะคะเริ่มจากเต่าตัวเมียก่อนแล้วกันนะคะ เวลาดูเราจะดูข้อมูลที่เรามีก็คือเต่าตัวผู้เทียบกับเต่าตัวเมียเนาะ เริ่มค่ะ เช่นเราจะทำยังไงให้ 1 กลายไปเป็น 3 2 กลายไปเป็น 4 3 กลายไปเป็น 5 4 กลายไปเป็น 6 แล้วก็ 5 กลายไปเป็น 7 จะเห็นว่ามันมีความสัมพันธ์เหมือนกันหมดเลยค่ะ คือเพิ่ม 2 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะจาก n ก็ต้องกลายเป็น n บวก2ค่ะ เพิ่มไป2นะคะ อันนี้ก็จะกลายเป็นพจน์ทั่วไปของเต่าตัวเมียค่ะ ต่อไปอันต่อไปเขาพูดถึงเต่าทั้งหมดค่ะ พจน์ทั่วไปหาค่อนข้างง่ายนะคะ เพราะว่า เราอาจจะใช้ความสามารถว่าจาก 1 ไปเป็น 4 ก็ได้ แต่ครูจะไม่ใช้แบบนั้น เพราะว่ามันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะคะ ก็คือเราก็แค่เอาเต่าตัวผู้กับเต่าตัวเมียมาบวกกัน ถูกไหมคะ ก็จะกลายเป็นเต่าทั้งหมด เพราะฉะนั้นค่ะ เอา n บวก n บวก2คำตอบก็จะได้เป็น 2n บวก2ค่ะ โอเคไหมคะ เราบวกเรื่องพหุนามมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีการบวกแบบพหุนามนะคะ พจน์คล้ายถึงจะบวกกันได้ อ่ะ ต่อไปค่ะ เขาพูดถึงจำนวนขาเต่าบ้าง ใช่ปะเขาพูดถึงจำนวนขาเต่าทั้งหมดใช่ไหมคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ เรามีจำนวนเต่าทั้งหมดอยู่แล้ว เราจะหาขาเต่าเนี่ยง่ายมากเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเต่า1ตัวมี4ขาใช่ไหมคะ นักเรียนก็แค่เอาจำนวนเต่าทั้งหมดเนี่ยค่ะคูณ4เวลาคูณอย่างที่บอกเลยนะ มันเป็นการคูณ เอกนามกับพหุนามต้องคูณแจกแจงเข้าไปในวงเล็บนะคะคำตอบที่ได้ค่ะในพจน์ทั่วไปก็จะได้เป็น 8n บวก8ค่ะ อันนี้คือพจน์ทั่วไปนะคะที่เราจะหาได้ โอเค มาตอบคำถามกันดีกว่านะคะ ข้อแรกค่ะ ถ้าเต่าตัวผู้มี 14 ตัว จะมีเต่าตัวเมียกี่ตัวนะคะ เขาหมายถึงว่าถ้าเต่าตัวผู้เนี่ยค่ะ n กลายเป็น 14 เพราะฉะนั้นจะเป็นเต่าตัวเมียก็แทน n ด้วย 14 ค่ะ 14 บวก2ก็จะได้เท่ากับ 16 ตัวค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ เขาถามว่าถ้าเต่าตัวผู้มี n ตัวจะมีเต่าตัวเมียกี่ตัว อันนี้ง่ายมาก เขาถามพจน์ทั่วไปค่ะ เราหาไปแล้วก็ตอบได้เลยค่ะ n บวก2ตัว ข้อ 3 ค่ะ ถ้าเต่าตัวผู้มี n ตัวจะมีเต่าทั้งหมดกี่ตัว หาไว้แล้วค่ะ คำตอบก็คือ 2n บวก2ตัวค่ะ ข้อ 4 นะคะ ก็คือถ้าเต่าตัวผู้มี n ตัวจะมีขาเต่าทั้งหมดกี่ขา คำตอบก็มีอยู่แล้วค่ะ ก็คือ 8n บวก 8 ขา